ไปเด็กเลี้ยงงัว ฉีดให้นะฉีดให้ออกจากงัว นี่งัวน้อยเราไก่มันนั่งมึงไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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  ฟาดมึงดิเนี่ย
เด็กเลี้ยงงัวนะครับโอ้มันเหมิดน้องไม่เห็น นี่งัวน้อยของเรานะคะพี่น้องหาวแห้ง แห้งฟอฝนแห้งหาว วันนี้เป็นวันแม่นะคะเขาก็สิเอามาไหว้แม่ใหญ่เฮานะคะ เนี่ย เนี่ย
อืม นั่น
นี่คือของขวัญวันแม่นะคะ
อืม
มาไหว้แม่ใหญ่เฮานะคะทุกคน
เนี่ย
นี่ ดึงออกนี่ สามารถมัดได้นี่
โอ้ย
โอ้บานใหญ่กว่านี้เด้อล่ะ เสียบหัวพร้อมนี่เบาสบาย
มันก็เป็นสีสกปรกนี่แหละเนาะ
เอามันก็เป็นแค่สีเก่าสีอันนี้แหละ นอกนั้นมีแต่สีแปดๆนี่อันบักใหญ่โอ้
เรื่อง
นี่มันสามารถมัดได้
มันอ่อนแต่แหละถูกฝนหาถูกฝนตกทำมันสี
เอ้าแบบกันแดดแหมแบบสบายๆไหม ให้มัดมัดมัดเลย <laughs> ปิดนะ
ถูกลงตัวเนาะ
มันก็มัดดีๆ
มึงไม่หมวกขาว โอ้ยโอ้ยคุณไหนน่ารักจังเลย โอ้ยสวยสวย
โอ้สิวเต็มหน้า
นี่วันนี้คือ ข้าวขาหมูของเรานะคะ กำลังเดือดนะคะ ที่ครัวเรา นี่คือคนทำนะคะ เจ๊หน่อยว่าเราสมมติ
อันนี้ห้องกำลังเสียนหยังครับ
บักต้อง ยำบักต้อง
บักตองอ่ะเยี่ยม เอาเอาเอา คิดว่าสิกินเมื่อป่ะครับ
บัว
แปลงครับ
มันหวาน มันหวานไง เดี๋ยวอีกหน่อยนึง ว้าว
แบบไม่เฮ็ด น้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มขาหมู
เร็วพอเฮ็ดเร็ว
เอาจิ้ม
อืม อืม จับครับจับ
บอกมึงเราใส่ไปได้
ปอกเร็ว
โอ้คนยิ่งลุก
ว่า
ๆดาไก่ของเรานะคะ นี่คือขาหมูของเรา นี่นะคะ ผักของเรา
มันต้องอ่าน จ้ะ
ไปนะคะนี่คือวันแม่ของเรานะคะ
ฝากแข็งแรงเด้อคุณแม่
หนึ่งสองสาม ไปทานแล้วค่ะ จ้าเดี๋ยวเราค่ะ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยนะคะมาไม่ไงนะคะ
เอา เก็บไว้เดี๋ยวเช้ามือนะ
นี่
ลงตอมโทษน้ำแล้ว
อ๋อนี่นะคะนี่คือการไหว้แม่ของเรานะคะ
เอ๊ะไปกินไป
ฮะ
จะไปเอาไปก่อน
ผักชีเนี่ย
<laughs>
นี่ภาษา ผักชีมีอยู่ เออ ผักชีหยัง
นี่คือทอดดาบเป็ดนะคะ
เอาไปเอาตามแม่
เออว่ะ เสร็จแล้วนะคะข้าวขาหมูของเรา
เยี่ยมเยี่ยม
ลูกค้าคนที่หนึ่ง
เป็นไงบ้างครับ
ลูกค้า นี่นะน้ำจิ้มของเรานะครับ
เป็นไงบ้างครับ แซ่บปะ
อร่อย
ตามมาแซ่บบ่อร่อย
อืม
ลูกค้าคนแรกของเรานะครับ
พี่แยกมันยาว เอา
โอ้
ทุกวันจะปิดขั้วกู
ดู ไปซิมดูเปิด
อืม
มันก็เฮ็ดแบบหน้าแซ่บๆแน่ติ
หยาบ
แซ่บกินน้ำเขานี่อู้
แข็งจัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มือมือ
นี่คือทอดตูดเป็ด นี่คือน้ำจิ้มของเรานะคะ
ที่ไหน
น้ำมึงนี่เอา ผมเล่นกูเสียเงินเลยเหรอ
อืม
อืม
เอามัน ตั้งมันนี่มันส่งอะไรมามันเห็นอยู่เลย
อืม ดักเป็ดอร่อย วันนี้มาในธีม วันสงกรานต์นะคะ ขาหมูเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดอกอันนั้นแหม ดอกผักกระโดนนั่นแหม
อันนี้ตูดเป็ดที่ยังไม่ทำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขาหมู ใบภาษานะคะ เสร็จแล้วนะคะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ อืม
อืม
อืม อืม